แล้วเดี๋ยวกับแม่ค่อยแยกกันแยกกันกับกับแขกก่อนกับบรรดาลูกค้า
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพี่ปูพงศิษฐ์นะครับที่ให้เกียรติมาในวันนี้นะครับ
ครับผม ครับผม
มาจากยโสเลยครับ
ใช่
แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ที่เสียสละเวลาเสียสละทรัพย์สินด้วย
ครับผม
มาซื้อโต๊ะในวันนี้นะครับอุดหนุนกันวันนี้
ครับ
ก็ขอบคุณทุกท่านเลยพี่ๆป้าๆน้าๆอาๆเพื่อนๆนะครับด้านหลังแล้วก็มีสภแสนสุขนะครับขอกราบขอบพระคุณด้วยนะครับ ครับผม
ขอบคุณพี่ๆท่านนะฮะ ที่อำนวยความสะดวกด้วยเนาะ เอางี้กล่าวขับขอบคุณของแขกผู้มีเกียรติไปแล้วถึงเวลาที่คุณต้องกล่าวขอบคุณคุณแม่แดงคนนี้ครับคุณตุ๊กครับมีอะไรในใจอยากจะบอกคุณแม่นะฮะเต็มที่เลยครับผม
ที่สุดแล้วครับแม่ผม
ครับผม
<laughs> รสชาติอาหารที่ท่านได้ทานนะครับมาจากคุณแม่ผมคนเดียวเท่านั้นนะครับ
ครับ ครับผม
สุดยอดแล้วผมก็เป็นลูกหม้อลูกหม้อ
ครับ
ถ่ายทอดมาไปดู <laughs> ไปดูแล้วก็มาให้เมียเมียเมียทำให้เมียทำ
ครับ อีกสักนิดหนึ่งอีกสักนิดหนึ่งกล่าวอีกนิดหนึ่งมีอะไรในใจ
คุณบีคุณบี <laughs> ก็ครับขอบคุณคุณแม่ป้าแดงนะครับ
ครับผม
ที่สุดแล้วในชีวิตนะครับความดีที่ผมทำมาตรงนี้ได้มาจากคุณแม่ครับ ครับผม ได้มาจากคุณแม่ครับไม่ได้มาจากใครนะครับผมความดีสำคัญกว่าทุกสิ่งครับ
ครับผม น้ำตาจะไหล เออ ปากปากปลื้มเพราะว่าผมก็รักคุณแม่เหมือนกับคนทุกคนรักนะฮะไอ้เบน มึงนี่ก็แจมทุกงานไม่ดูเลยว่าเป็นแม่แล้วเป็นพิตตี้เหี้ย เอ้ยเห็นเป็นผู้หญิงไม่ได้เลยไอ้เวร ครับผม
ครับ
อ่ะขอเสียงปรบมือให้คุณแม่แดงแล้วคุณพี่ตุ๊กลาบอุบลหน่อยแล้ว ขอบคุณคุณแม่นะครับขอบคุณพี่ตุ๊กครับผม อ่า รวยรวยรวยเอาสามครั้งหนึ่งสองสามรวยรวยรวย ผมมีเซอร์ไพรส์ครับผมวันนี้พี่ปูบอกว่าทอฟฟี่เล่นสนุกมาก